สไนเปอร์ MSR ทดสอบ รีวิว สินค้า พร้อมจำหน่าย ปอกห้าปอก ลูกกระสุนสิบ สิบนัด ทดสอบ อ่าปลดแมกกาซีน ใส่ลูกกระสุน ใส่ได้สามนัด เหลือสองนัด โอเค ขึ้นล่ำยิง พับนี่ก่อนได้ ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห เหมือนรุ่นพี่เลย เอ็ม บี ศูนย์แปด ของบีบีกัน อ่า เข้าไป ยิง โอ้โห ติดเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ คัดปอกด้วย เอานี่ด้วย อ้าว โอ้โห เกือบโดน คัดปอก โอ้โห ติดเลย ค้างสไลด์ได้ ค้างโบะโอเค